สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ นักเรียน เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ เราจะพบกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ นักเรียน ในเรื่องของปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ โดยคุณครูผู้สอนค่ะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียน เราจะเรียนกันในเรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติ และรูปเรขาคณิตสามมิติกันนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติ รูปเรขาคณิตนะคะ แบบสองมิตินะคะ นักเรียน ก็คือนะคะ รูปเรขาคณิตนะคะ ที่มีเพียงความกว้างและความยาวเท่านั้นนะคะ นักเรียน ยกตัวอย่างดังรูปเลยนะคะ นักเรียน จะมีนะคะ รูปนะคะ เรขาคณิตสองมิติให้นักเรียนดูนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปที่ให้มานะคะ จะมีแค่ความกว้างและความยาวเท่านั้น เราเรียกนะคะ รูปเรขาคณิตแบบนี้ว่ารูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ นักเรียน สำหรับนะคะนักเรียน รูปเรขาคณิตสามมิติ รูปเรขาคณิตแบบสามมิตินะคะ นักเรียน จะเป็นรูปทรงตันนะคะ นักเรียน ที่มีความกว้าง ความยาว และมีความสูงนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ ทั้งความกว้าง ความยาว และความสูง หรือความสูงเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหนาหรือความลึกก็ได้นะคะ นักเรียน ดังรูปที่ ยกตัวอย่างให้มานะคะ นักเรียน จะเห็นได้ว่ารูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้นะคะ ยกตัวอย่างมานี้นะคะ จะมีทั้งความกว้าง ความยาว และความหนาด้วยนะคะ นักเรียน หัวข้อที่สองนะคะ นักเรียน เราจะเรียนกันในเรื่องลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมนะคะ ปริซึมนะคะ นักเรียนก็คือรูปทรงเรขาคณิตนะคะ สามมิตินะคะ ซึ่งสำหรับปริซึมนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ปริซึมชนิดแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียน ปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียน เราเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสามเหลี่ยมจะมีหน้าตัดหรือฐานนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะนักเรียน ชื่อของปริซึมจะเรียกนะคะ ตาม ตามรูปทรงของหน้าตัด ถ้าหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะนักเรียน นอกจากหน้าตัดแล้วนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ส่วนของปริซึมสามเหลี่ยมก็ยังจะมีหน้าข้าง หน้าข้างก็คือด้านข้างนะคะของปริซึมนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าข้างของปริซึมสามเหลี่ยม จะมีหน้าข้างเป็นรูปของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสามหน้านะคะ ตาม ตามรูปนะคะที่เป็นหน้าตัดนะคะ ถ้าหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หน้าข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามหน้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน นอกจากนี้นะคะนักเรียน หน้าตัดหรือฐานนะคะของปริซึม หน้าตัดหรือฐานของปริซึมนะคะ ก็คือส่วนที่ลูกศรชี้มานี่นะคะนักเรียน จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะนักเรียนสองหน้านะคะ ซึ่งหน้าตัดเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันทั้งสองหน้านะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองหน้าเลยนะคะ หน้าตัดนะคะนักเรียน ซึ่งปริซึมแบบนี้เราเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นปริซึมชนิดที่สองที่เราเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีนะคะนักเรียนหน้าตัดหรือฐานนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะเรียกตามลักษณะของหน้าตัดนะคะหรือฐาน ในกรณีนี้นะคะ หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม เช่นเดียวกันค่ะ ปริซึมจะมีหน้าตัดนะคะ ด้วยกันทั้งหมดสองหน้า ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันนะคะ นักเรียน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองหน้านะคะสำหรับหน้าตัด และด้านที่อยู่ด้านข้าง เราเรียกว่าหน้าข้าง หน้าข้างนะคะของปริซึมนะคะ จะเหมือนกัน นั่นก็คือหน้าของปริหน้าข้างของปริซึมเนี่ยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกัน ซึ่งจะมีหน้าข้างด้วยกันทั้งหมดสี่หน้านะคะนักเรียน คือหน้าหนึ่งนะคะสองนะคะ หน้าที่สามนะคะ แล้วก็หน้าที่อยู่นะคะ ด้านล่างคือหน้าที่สี่นะคะ จะมีหน้าข้างนะคะจำนวนหน้าของหน้าข้างเนี่ยตามนะคะ หน้าตัด เพราะหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นหน้าข้างก็เลยมีทั้งหมดสี่รูปด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นตัวอย่างของปริซึมนะคะ เราเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะนักเรียน ปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะนักเรียนจะมีหน้าตัดนะคะหรือที่เราเรียกว่าฐานนะคะนักเรียนเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะนักเรียน แล้วก็จะมีนะคะหน้าตัดหรือฐานนะคะด้วยกันทั้งหมดสองหน้านะคะนักเรียน ซึ่งก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมทั้งสองหน้าเลยนะคะเหมือนกันทั้งสองหน้านะคะ สำหรับหน้าข้างนะคะนักเรียนหน้าข้างก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียนซึ่งหน้าข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าหน้านะคะเพราะว่าหน้าตัดนะคะหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะดังนั้นหน้าข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าหน้าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน จากที่เรายกตัวอย่างนะคะปริซึมไปนะคะเราก็จะสรุปได้ว่านะคะนักเรียนปริซึมนะคะเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะสามมิติถูกไหมคะนักเรียนเพราะว่ามีทั้งความกว้างความยาวนะคะและความหนานะคะหรือความลึกนะคะ เป็นทรงตันนะคะมีหน้าตัดหรือฐานกี่หน้าคะนักเรียน มีด้วยกันทั้งหมดสองหน้าถูกไหมคะหน้าตัดมีด้วยกันทั้งหมดสองหน้า ซึ่งอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และหน้าตัดหรือฐาน จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะที่เท่ากันทุกประการทั้งสองหน้านะคะนักเรียน สำหรับหน้าข้าง หน้าข้างของปริซึมจะมีลักษณะเป็นรูปเดียวเลยนั่นก็คือเป็นรูปของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน ชนิดของปริซึมนะคะที่ครูบอกไปแล้วการเรียกชื่อปริซึมหรือชนิดของปริซึมเราจะจำแนกตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานนะคะนักเรียนถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็เรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมเราก็เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปแปดเหลี่ยมเราก็เรียกว่าปริซึมแปดเหลี่ยมนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างคำถามนะคะในข้อนี้กันนะคะนักเรียนตัวอย่างคำถามถามว่ารูปเลขาคณิตนะคะสามมิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึมด้วยถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลไปด้วยนะคะนักเรียน จากรูปแรกนะคะจากรูปแรกเราเรียกว่าทรงกระบอกถูกไหมคะนักเรียนทรงกระบอกเป็นปริซึมไหมคะนักเรียน คำตอบก็คือไม่เป็นปริซึม เหตุผลเพราะอะไรคะนักเรียน ไม่เป็นปริซึมเพราะหน้าตัดหรือฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม หน้าตัดหรือฐานของทรงกระบอกจะเป็นรูปทรงกลม เห็นไหมคะนักเรียน เป็นรูปทรงกลมนะคะ ทั้งหมดสองหน้า ซึ่งขัดแย้งกับอะไรคะ ปริซึม ปริซึมจะต้องมีหน้าตัดหรือฐานนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมเท่านั้น และหน้าข้าง หน้าข้างของปริซึมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะนักเรียน แต่หน้าข้างนะคะ หน้าข้างของทรงกระบอกจะไม่เป็นรูปนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน ดังนั้นทรงกระบอกก็ไม่ใช่นะคะ ปริซึม มาดูรูปทางขวามือบ้างค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ รูปทางขวามือนะคะ มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม นั่นก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งหมดสองรูปนะคะ อยู่ตรงกันข้ามและหน้าเดียวกันนะคะ และมีหน้าข้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สามหน้านะคะด้วยกันนะคะ สามหน้าด้วยกัน เพราะเป็นรูป อ่า ปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ หน้าข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามหน้า เพราะฉะนั้นรูปนี้เป็นปริซึมนะคะ ชนิดอะไรคะนักเรียน ชนิดปริซึมสามเหลี่ยม โดยดูจากหน้านะคะ หน้าตัดหรือฐานนะคะ ว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใด อันนี้จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นปริซึมนี้ก็เลยชื่อว่าปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน ตัวอย่างนี้นะคะถามว่ารูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้นะคะ เป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึม ถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลนะคะนักเรียน ดูรูปทางซ้ายมือค่ะนักเรียน รูปทางซ้ายมือนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เป็นปริซึมถูกไหมคะ เพราะว่ามีหน้าตัดเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ซึ่งหน้าตัดเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ชนิดของรูปนะคะ ปริซึมนี้เราก็เรียกว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียน ต่อไปทางรูปทางด้านขวามือค่ะนักเรียน จะเห็นได้ว่านะคะ รูปทางด้านขวามือของนักเรียน มีหน้าตัดเพียงหน้าเดียวก็คือด้านนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วด้านตรงกันข้ามนะคะ ไม่มีนะคะหน้าตัดมีหน้าตัดเพียงหนึ่งหน้า เพราะฉะนั้นนะคะรูปนี้นะคะจึงไม่ใช่ปริซึม เหตุผลก็คือมีหน้าตัดหรือฐานเพียงหนึ่งหน้านะคะนักเรียน และหน้าข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าข้างนะคะ เป็นรูปนะคะสี่เหลี่ยมด้านขนานไหมคะนักเรียน ไม่ใช่ถูกไหมคะ หน้าข้างก็ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ดังนั้นรูปนี้ก็เลยไม่จัดอยู่ในปริซึมนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูรูปสองรูปนี้บ้างนะคะ รูปทางด้านซ้ายมือเป็นปริซึมไหมคะนักเรียน รูปทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าตัดเป็นรูปหัวใจนะคะนักเรียน หน้าตัดนะคะเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสองหน้านะคะ ซึ่งนะคะ หน้าตัดเป็นรูปหัวใจนะคะ ไม่ใช่นะคะ รูปหลายเหลี่ยม ดังนั้นนะคะ ก็จะบอกได้ว่านะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติรูปนี้ไม่ใช่ปริซึม เพราะอะไรนะคะ เพราะหน้าตัดนะคะ ไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยม และหน้าข้างก็ไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วย เพราะปริซึมจะต้องมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน ต่อไปดูรูปทางขวามือค่ะนักเรียน รูปทางขวามือนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปทางขวามือเป็นปริซึมนะคะนักเรียน เป็นปริซึมนะคะ ชนิดหกเหลี่ยม นะปริซึมจะมีหน้าข้าง เป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ สี่เหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถูกไหมคะ และมีหน้าตัดเป็นรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งหน้าตัดจะมีด้วยกันทั้งหมดสองหน้านะคะนักเรียน เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดหกเหลี่ยมนะคะสำหรับหน้าตัด มานับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือหน้าตัด ถูกไหมคะ ส่วนนี้ก็คือหน้าตัด หน้าตัดเป็นรูปหกเหลี่ยม ดังนั้นชื่อของปริซึมนี้ก็เลยเรียกว่าปริซึมหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูนะคะ สิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับปริซึมนะคะ ที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม และหน้าข้างนะคะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ยกตัวอย่างสิ่งที่มีลักษณะคล้ายปริซึมสามเหลี่ยม ก็ยกตัวอย่างเช่น รูปของอะไรคะนักเรียน ก้อนชีสนะคะ ก้อนชีส แล้วก็ที่ทับกระดาษนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับปริซึมสามเหลี่ยมนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นปริซึมนะคะ ซึ่งปริซึมแบบนี้เราเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมถูกไหมคะนักเรียน มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ และมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้งหมดสี่หน้านะคะนักเรียน ตัวอย่างสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับปริซึมสี่เหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่นกล่องกระดาษนะคะนักเรียน กล่องกระดาษหรือลังไม้นะคะ ลิ้นชักต่างๆนะคะ ก็มีลักษณะนะคะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนปริซึมนะคะ ชนิดนี้เราเรียกว่าปริซึมอะไรคะนักเรียน เราก็นับที่อะไรคะ เราจะเรียกชื่อปริซึมเราก็ไปดูที่หน้าตัดหรือฐาน จะเห็นได้ว่าหน้าตัดหรือฐานมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน้าตัดหรือฐานมีทั้งหมดหกเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกปริซึมนี้ว่าปริซึมหกเหลี่ยมนะคะนักเรียน ซึ่งตัวอย่างของปริซึมหกเหลี่ยมก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กล่องนะคะต่างๆนะคะที่มีลักษณะเป็นนะคะ ฐานนะคะหรือหน้าตัดนะคะเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะนักเรียนที่พบในชีวิตประจำวันหรือนะคะกล่องนะคะ ใส่นะคะ เครื่องสำอางนะคะหรือกล่องใส่จิวเวลรี่ที่มีลักษณะออกแบบมานะคะให้มีหน้าตัดนะคะหรือฐานนะคะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของปริซึมหกเหลี่ยมในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียนของปริซึม ปริซึมนะคะสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะปริซึมสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะจะมีนะคะ หน้าตัด นะคะ หน้าตัดหรือฐานนะคะที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้านนะคะมีด้านยาวเท่ากันทุกด้านเลยมีด้วยกันทั้งหมดสี่ด้านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ หน้าข้างนะคะหน้าข้างก็จะมีขนาดนะคะความยาวเท่ากันนะคะนักเรียน เราเรียกปริซึมแบบนี้ว่าลูกบาศก์นะคะนักเรียนลูกบาศก์นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะลูกเต๋านะคะที่เราใช้เล่นกันนะคะนักเรียน หรือที่เราใช้ กล่องนะคะที่มีลักษณะนะคะหน้านะคะ หน้าหน้าด้านหน้านะคะยาวเท่าขนาดเท่ากันนะคะ ทุกหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะที่เป็นลักษณะของปริซึมชนิดต่างๆนะคะนักเรียน เมื่อเราเรียนนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติ รูปเรขาคณิตสามมิติแล้วนะคะนักเรียน และเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของปริซึมไปแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ ในเล่มที่สองนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะ ลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เก้าสิบแปด นะคะนักเรียนกับหน้า เก้าสิบเก้า นะคะนักเรียน ในหน้า เก้าสิบแปด นะคะนักเรียนให้นักเรียนเติมเครื่องหมาย ถูกนะคะ ดูรูปแล้วก็เติมเครื่องหมายถูกลงไปในหน้า เก้าสิบแปด นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ โดยดูรูปแล้วบอกว่ารูปที่ให้มาเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ หรือรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองนะคะนักเรียน ซึ่งเราเรียนไปแล้วว่าถ้าเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติจะมีแค่ความกว้างและความยาว แต่ถ้าเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติจะมีความกว้างความยาวและความหนาด้วยนะคะนักเรียน และในหน้านะคะที่ เก้าสิบเก้า ในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ดูรูปแล้วบอกว่าเป็นปริซึมหรือไม่เป็นนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไร เราก็เติมลงไป และไม่เป็นถ้าไม่เป็นนะคะนักเรียน ให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรจึงไม่เป็นนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ส่งเข้าไปในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์ได้นะคะ นักเรียน เพื่อที่ครูจะได้ไปตรวจให้คะแนนนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนแล้วพบกันใหม่ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในวันต่อไปนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ